ไม่หม่ำบอกแล้วว่าไม่หม่ำยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel คลิปนี้อัปเดตความเคลื่อนไหวอัปเดตความน่ารักของลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ ใครอยากรู้ว่าลูกชายจะหม่ำหรือไม่หม่ำก็ไปชมได้นะคะ ที่ Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ ไปชมความน่ารักของลูกชายนะคะ แล้วน้องไรอันนะคะก็มาคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปของตัวเองนะคะ เพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ พร้อมอิโมจิหัวเราะน้ำตาแตกนะคะ ส่วนแม่อังก็ไม่รอช้าค่ะ เข้ามาเม้นอยู่ใต้คลิปนี้เหมือนกันนะคะ อินเนอร์มาเต็มลูกชาย ก็เป็นความน่ารักนะคะของน้องไรอันนะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปสั้นๆ เป็นคลิปเรียวค่ะ น้องก็มาสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับแม่แม่ FC แฟนคลับพอได้คลายหายคิดถึงกันนะคะ ส่วนคิวงานในวันนี้นะคะ คิวงานของน้องไรอันก็เป็นงานปิดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ